มาดูเที่ยวต่อไปนี้ครับเป็นเรือเทพศักดิ์สิทธิ์ครับจากร่องน้ำแดงกลับมาอยู่ร่องน้ำสีน้ำเงินนครเทวีจากน้ำเงินจะมาอยู่ร่องน้ำสีแดงครับท่านผู้ชมเป็นเที่ยวต่อไปนี้
เอาเลยครับพี่น้องชาวเรือครับ ดามนี่แม่ของเมืองท่าตูมสุรินทร์ครับ เทพศักดิ์สิทธิ์ กับนครเทวี ต่างวาระต่างเวลาครับนครเทวีนั้นได้แชมป์ ถ้วยพระราชทานที่เมืองบัวนะครับเทพศักดิ์สิทธิ์นั้น รองแชมป์หรือว่าแชมป์มากมายหลายสนาม
ออกมาแล้วท่านผู้ชม
เอาแล้วก็บอกมาไม่พูดไม่จาไม่ว่าอะไรก็ท่านผู้ชมก็ลงผายแบบเต็มใบจวงยาวสาวนักจนน้ำทะลักแตกกระสานสารเสร็จกระดอนกระเด็นไปทั่วทิพย์ทั่วแดนเลยทีเดียวไม่ลีไม่หลอไม่ท้อไม่แท้ไม่ยกไม่หยุดตัวนี้ชนิดที่ว่ากอดขอกันหอมแก้มกันมาเลยทีเดียวมาดูที่ว่าเทพศักดิ์สิทธิ์เทพศักดิ์สิทธิ์เจอกับนครเทวีเรือพี่เรือน้องจากสตูมจากสตูมสุรินทร์ถิ่นช้างใหญ่ประคับประคองน้องพี่มาแบบสบายสบายแล้วต่อแน
เอาเลยครั่บจะกอดคอหอมแก้มแบบสบายสบายไปทางไหนนครเทวีผ่านจากน้ำเงินมาอยู่แดงแล้วเทพศักดิ์สิทธิ์จากแดงมาอยู่น้ำเงินขู่กี่สูสีใส่กันมาตอนนี้ไม่มีใครยอมใครต่างคนต่างคิดต่างคนต่างพายพายกันมาเปิดพายหงายมือสู้กันอยู่จ้าว่ายังไงนครเทวีนครเทวีจะให้เทพศักดิ์สิทธิ์น้ำตาหลั่งน้ำตาไหลว่ายังไงเทพศักดิ์สิทธิ์จะยอมให้คนนครเทวีมาเล่นถ้วยขอหรือถ้วยกอขู่กี่สูสีเบียดกันมาไม่มีใครยอมใครแล้วท่านผู้ชม
เอาละครับท่านผู้ชมพี่น้องจับตาดูจะมีล้อสารมันจะตอนนี้โอ้โหเอาเลยดิไม่ได้เปรียบสีเปรียบตอนนี้ตีกันเฉียบคุณผู้ชมนครเทวีมาผู้ชมนครเทวีมาเป็นเทพศักดิ์สิทธิ์คุณผู้ชมโอ้โหตอนนี้เทพศักดิ์สิทธิ์นครเทวีก็มาอะไรใส่เข้ามาเหลือประมาณหนึ่งร้อยเมตรจะเข้าสุดใจมีเท่าไหร่สมาธิตีนครเทวีเป็นไงโอ้ยอยู่ที่ใส่เข้ามาจุกนะจุกจุกจุกเพื่อโอ้โหตาตาตาคนจะเปลี่ยนจับสังจุกนครเทวีนครเทวีเทพศักดิ์สิทธิ์จะตีคู่กินตัวนี้อีกประมาณหาเมตรจะเข้าสุดใจสุดท้ายก็
เอา หัว
รวด
เข้า
เอา
เข้า
เส้น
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 ชั
ชั
ชัย
ย
ย
ต่อไปครับเป็นการประกาศผลการแข่งขันเรือรอบกับสายน้ำระหว่างเรือเทพศักดิ์สิทธิ์กับนครเทวี นะครับ กรรมการไม่รอช้า คว้าธงสีน้ำเงินครับเป็นเรือเทพศักดิ์สิทธิ์สามารถเอาชนะได้ทั้งสองเที่ยว